เขาจะอ่านละสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะครับวันนี้อยู่ใน Minecraft ช่วง 1.4 เอาชีวิตรอด มอด 1.4.03 จับจัดว้าว
ยานี้เราลงมอดดาบ
ดาบ
ดาบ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 เราจะทำดาบอะไรก็ได้ไปนอนกันดีกว่า
มาจอด จอด ไอ้หนึ่งจอดไปเก็บควอตก่อนได้ไหมใน Nether
นอนก่อนนอนก่อน
เอ้ยไปเก็บ netherrack ก่อนได้ไหมเอามาทำไหมเนี่ย
เดี๋ยวนอนก่อนเดี๋ยวนอนก่อน
โอ้โหจอดดูบ้างเขา
ต้องเดี๋ยวไปเก็บไอ้นั่นเดี๋ยวแล้วคอยดู
เอาหนึ่งจอดเขานอนละ
ได้ของพี่
จอดเราทำดาบ netherrack เยอะๆเลยก็ได้เพราะเรามีประตู Nether แล้ว
ถูกต้อง
โอ้จอดูบ้านเขาดิคนมืดอะจอดิ
เนี่ยโอ้
บ้านมืด
ดีนะเราไม่ได้ลงมอนอ่ะงั้น ภูผาไอ้นั่นแน่ เฮ้ยบ้านที่เราทำไมมันเป็นป่าเลยวะ
ซึ่งอันนึงดูก่อนซึ่งมอนนี้ผมเป็นคนคิดเองเพราะผมเคยเล่นแล้วผมชอบ
มันดูมันด้วยนะ
มาจอไป Nether กันไปขุด netherrack กับควอตกันเอามาทำดาบ
แป๊บนึงพี่ยังมีนั่นอยู่นะ
เขาไป Nether ก่อนนะจอไปขุดของ เดี๋ยวเขาเอา netherrack มาเผื่อ
ไม่ต้องนี้ทำเลยนะ
กากกูจอทำไมเขาเข้า Nether เขา lag
ไม่รู้
อ๋อมันน่าจะเป็นที่เกมกากกูดเกมวายแพ้
ขวาดูนี้ดิขวาดู
เฮ้ยนี่ไง ฮะ
นี่ obsidian อยู่นะ
อู้
โอ้
10 damage 10 damage เดี๋ยวเขาคุณ Nether
พี่มีสองขอพี่ให้ภูผาไปด้วยนะพี่จะให้ภูผาด้วย
เขาขอทำดาบ netherrack ก่อนจอดดาบ obsidian เดี๋ยวเขาเก็บ
โอเคได้ แต่พี่จะให้ภูผา
เอาจอหมามันเข้า Nether มา ไม่ใช่หมาอันนี้ไม่ได้เลี้ยงเอาหมากลับ Nether ไปแล้วโอ้อะไรว่าเข้ามาแล้วกลับ เกิดเลยก็เคยเข้าเซิร์ฟกากาแบบว่ามันเข้าแล้วออกไหมเซิร์ฟอะ เซิร์ฟไหน
เซิร์ฟ ไอเบสบอลแล้วเนี่ย
อ๋อเองเข้าแล้วออกใช่ไหมกูจอดเมืองเริ่มสวยแล้วพอจอด แท็กเตอร์เอาเก็บไว้สักคันได้ไหมมันดูขัดกันอะจอเขาเอา
ได้
netherrack มาเผื่อทำดาบ เดี๋ยวทำก่อนก็ได้ stick มีไหม
แต่ภูผาพี่เอาสองแท็กเตอร์ไว้รู้ไหมทำไม
ทำไม
เผื่อภูผาไว้ได้ไง
เอาจอกของครับหายไปไหนกล่องครับกลางเมืองอะ
ไม่รู้ ฮะมัน teleport มาตรงนี้
อะไร กล่องครับเหรอ
นี่ดูดิ
อ๋อกล่องครับเหรอ โอ้โห ไม่เป็นไรจอสงสัยเกม bug โอ้โห bug ได้ใจเหลือเกินประชด เดี๋ยวเขาเอามะพร้าวไปคราฟก่อน
ของพี่ทำไมแหลกจังวะ
ขอเขาก็แหลกช่างเถอะทนได้ เพราะเราชินแล้วเนาะมาจอดทำดาบนี้ให้แหลกกัน
ใช่
นี่ไงจอเขาได้ดาบให้แหลกอุ้ยดาบนี้ให้แหลก9 damage
ภูผาแต่ไอ้ดาบ obsidian อะที่มันอยู่ในกล่องข้างบนอะ10 damage แล้วตีมันเจ็บไหมอะ
เออเขารู้ ดูจอเกมค้างอีกแล้ว
งงไหมนะ
อย่าหลุดนะ
แกะมันยังเดินได้
ติด
โอเคไหมเนี่ย
โอเคอยู่ หรือเปล่า
กูต้องฆ่าตัวเองตายไหม
ไอ้เราพูดโอเคดิจอร์ด เดี๋ยวเกมเขาหลุด โอ้หายแล้ว เอ็งตีเขาอีกทีนึง
กูตายโอ้
เอ้า ปิดเอ้ามาครับไม่ตอบสนองคุณจะรอโอเคเดี๋ยวเขาย้ายกองค้าไปหนึ่ง อู้กองค้าเอ้ยดื้อแล้วกัน teleport มาหาจอร์ดเลย มา
ผู้ผาแท็กไอ้ไม่ใช่ไอ้ ขวาไอ้เนี่ยดูดิดาบไอ้
ฮะ
obsidian มันอยู่ในกล่องข้างบนลองไปหยิบดิ
อ๋อ เขาไม่เอาจอเขาจะเอาดำ
แล้วดาบเหล็กอันนั้นน่ะมันอยู่พี่วางไว้ในกล่อง
จอไม่เอาจอเขาพอเพียงเอาดำที่แหลกพอแล้วเขาเก็บในที่แหลกมาฝากอีกด้วยจอร์ด
ขอบคุณ
นี่ไงจอร์ด
เดี๋ยวพี่จะไปทำดาบไว้นั่นเดี๋ยวหาว่าเห็น
จอร์ดดำเฮ้ย Wandering Trader เกิดหน้าบ้านจอร์ดเลย อู้จอร์ดขาย
เนี่ย
blue ice แต่มันต้อง6 emerald อ่ะ ได้หนึ่งอันอ่ะ
โอ้ เอาหวานเร็วๆขุดเหมืองกัน
เฮ้ยจอร์ดขายต้นอาคาเซียด้วย
เขาเชียว
ใช่ต้นสวาน่า จอร์ดคุณเหมืองเหรอเอาขอคุณด้วยจอร์ดไปดึงขอตีแกะอันนั้นฟาร์มต้นไม้ฮะทั่ว map เฮ้ย Wandering Trader ตัวที่สอง ตัวนี้
พาท่านผู้ชมไปดูไอ้นั่นน่ะฟาร์มไอ้อะไรนะ
ฟาร์มอะไร
ไม่ฟาร์มไอ้แบบมันคือต้นไม้นั่นแน่
จอร์ดลงเหมืองลึกกันไหมเราจะเก็บดาบให้ครบทุกชนิดอะ
ไอ้ไงพี่กำลังทำดาบไอ้นั่นอยู่
ดาบอะไรดาบฐานเหรอ
ใช่
มาขอทำบ้างเก็บดาบคนละอันให้ครบเขาขอตัวลงไปเลยเดี๋ยวเขาให้ teleport ขึ้นมา ยา โอเคลงมาแล้วเขาขอทำดาบฐานก่อน
ถ้า
ทำไม
ผู้ผาโชว์ท่านผู้ชม
ฮะ
ฟาร์มไม่ผู้ผาพี่มีครบให้ทำดาบชาน ให้ผู้ผาด้วยฝา teleport มาดิ
อ๋อ เดี๋ยวอย่างอื่นทำเองนะ เดี๋ยวไปนึงขอหาแร่อยู่ก่อนเผื่อเจอ
แต่ผู้ผาพี่ผู้ผาไปโชว์ฟาร์ม ท่านผู้ชมดิ
ฟาร์มอะไร
ฟาร์มไอเนี้ยไอ อะไรนะเนี่ยอันเนี้ยผู้ผาดูในโทรศัพท์ดิ
ไหนอ๋อฟาร์มต้นไม้เขาโชว์ละ
อันเนี้ย ฟาร์มไอ้นะอะไรนะ
เขาโชว์ฟาร์มต้นไม้เขาโชว์ละ
ไม่ใช่ต้นไม้มันคือ
ฟาร์มต้นมะพร้าวเขาโชว์ละเขาโชว์ละ
โอเค
อุ้ยโดนละวะ โอ้ยตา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 ย ชุบเกาะเขา จอเขาหาแร่อื่นไม่เจอเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาจอเลยก็ได้ มาจอมาครับดาบทางกัน
นี่ไงพี่ให้แล้วอ่ะ
อ๋อจอเรามีคอลเลคชันสะสมดาบนะทำไอ้ได้เฟรมด้วยจอเอาไว้เก็บดาบทุกชนิด
ได้
ตรงบ้านเขา
ผู้ผาโชว์ท่านผู้ชมแล้วใช่ไหม
ใช่นั่นแหละนั่นไง
พี่ก็วาง
ฟาร์มมะพร้าว
คาต้นไม้อยู่ทุกที่นะพี่วางต้นไม้ไว้ทุกที่ตรงมอบใหม่แล้วไอ้ฟาร์มมะพร้าวนี่มันแหละ
จอมันดีไหมมอนเนี้ยมอนดาบ
เนี่ยเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บเพราะว่าใส่ชุดเกราะลองดาบนี้บ้าง
ตีดิตีดิตีดิ โอ้เอ้ยไม่เจ็บอะไรเลย
จริงอ่ะเอ็งลองตีดาบ obsidian บ้าง ไม่เป็นไรจอร์จอย่างน้อย ไม่เจ็บเลยเดี๋ยวเขาลองถอด
ไม่เจ็บเหรอวะมานี่ดิ
เดี๋ยวเขาลองถอดเกราะดู อู้จอร์จใหญ่เจ็บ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 
จริงอ่ะ
พอถอดเกราะ
ผู้ผาอันนี้นี่กรอบผู้ผาเนี่ย
โอ้เขาไม่ใส่เกราะแล้ว
ไม่เร็วๆ
อ๋อได้ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ ตัวเดียวชุด มาจอร์จทำ item frame เลยเขาจะติดคอลเลกชันดาบตรงนี้
อ้าวมันฝนตกแล้วเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่
ไปชีวิตจริงนะ
ใช่
ไม่รู้เลย เดี๋ยวพี่ขอตัดต้นไม้ตรงนี้มันดูคันตา
เฮ้ย เฮ้ยจอร์จจอร์จ
เฮ้ย
โคตรเท่ชอบมันลองดูดิ
ไปแล้วพี่กำลังตัดต้นไม้
เดี๋ยวตรงไหนตัดเหรอ ไปทำขวานให้เขาหน่อยดิ ไปหนึ่งหาขวานเองก่อนก็ได้ เขาอยากลง mod Battle Axe มากเลยอะ ช่างเถอะเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยว
มันมีอะไรบ้างเนี่ย
เขาอยากลง mod ให้เยอะๆ
เฮ้ยถ้ามันทำได้ไอ้นี่มันออกไม่เป็นไร
อะไรหนึ่งเขาตัดฟักทองก่อนเก็บ
แป๊บหนึ่งนะ ถ้ามันทำแบบได้แบบทุกชนิดดาบอะ
เตกเตกเต
ขามันทำแบบทุกชนิดได้ใช่ไหมดาบ
ไม่ดาบทุกแร่ไม่ได้ทุกชนิดเราจะเก็บแต่เราจะเก็บดาบทุกชนิด คอลเลกชันไง
ดาบแร่ แล้วดินได้ไหม
ดาบดินไม่ได้จอร์จ มอนไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่เขาก็ชอบมอนนี้ มันอยู่เคียงข้างเขามานาน มาฟักทองดีกว่า จอปาไปหาแร่กัน เดี๋ยวดาบอื่นก็ทำเองนะ ไม่ต้อง เฮ้ยเขาทำดาบควอตก่อนดีกว่าในไป Nether อะ ไปกันไหมทำคนละอันนะ เดี๋ยวเขาจะเอาดาบควอตก่อนเอาดาบไหนก่อนก็ได้แล้วแต่คนอะไม่บังคับ ตตีรักตะจงตตีโอ้ EP แล้วเพลงหนึ่ง EP นี้เพลงอีกเพลงหนึ่ง อะไรภาวะ
ต้องโดนลาวา
โอ้ เขาพูดถูก ลาวา
เนี่ยทุกทีแต่เรากระโดดลงตรงไหนอะหรือ อะไรอะ มันจะมีลาวาใต้ที่เราขุดลง
เอาจอตายเลยเหรอ
ใช่ตอนเราขุดลงทีเดียวเนี่ย มันจะไอ้นั่นน่ะ
ตายเลยเหรอ
มันจะแบบไอ้แบบ
เฮ้ยจอ
ไม่รู้อ่ะ
ก็เจอควอนละเดี๋ยวเขา
เฮ้ยผู้หวาวันดิ้งเทเดอร์ลีฟมันหาย
เอ้ยเรา
แล้วพี่เจอลีฟผู้ผามาผู้ผาอยู่ไหม
ไม่รู้อะจอเป็นนึงเขาเก็บค้อนอะเขาเก็บค้อนมาเผื่อเองละ
นี่
แบ่งกันแบ่งเนี่ยดาบนี้ให้แหลกจอทำยังเขาทำแล้ว
อะไร
ดาบนี้ให้แหลกกับจอทำยังเขาทำแล้ว เจกับโลกปกติเขาไม่อยากมา Nether อะไรหรือมันแหลก ตื่นกันนะ มาแล้ว เอาค้อนมาเผื่อด้วย ฟังจอเมืองเราเริ่มมีต้นไม้แล้วนะ จากทุ่งหญ้าแผ่นธรรมดา มาจอร์จอยู่เฉยๆก่อน จอร์จอย่าตีมันแตกนะ อ่ะจอร์จควอด อุ้ยแหลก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  อุ้ยค้างค้างค้าง ตาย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  เขาทำ อุ้ยจอ